จะมาทบทวนนะคะ นักเรียนพยัญชนะไทยทั้ง 44 ตัวกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเด็กๆจำได้ไหมเอ่ยว่าพยัญชนะไทยทั้ง 44 ตัวนะคะ เราได้แก่อะไรบ้างนะคะ เมื่อครั้งที่แล้วนะคะ เราได้เรียนกันไปแล้วเนาะในเรื่องพยัญชนะไทยทั้ง 44 ตัวนะคะ ตั้งแต่ตัวกอไก่นะคะ จนถึงตัวฮอนกฮูกเลยเนาะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาทวนกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ก่อนที่เราจะลงในแบบฝึกหัดกันนะคะเด็กๆพยัญชนะไทยนะคะ ตัวแรกนะคะ ให้นักเรียนออกเสียงตามครูแนทนะคะกอไก่ออกเสียงกอ ออกเสียงตามเลยนะคะ ขอไข่ออกเสียงขอ ขอขวดออกเสียงขอ คอควายออกเสียงคอ คอคนออกเสียงคอ คอละคังออกเสียงคอ งองูออกเสียงงอ จอจานออกเสียงจอ ตัวถัดมาจากจอจานนะคะ จะเป็นตัวฉอชิงนะคะฉอชิงออกเสียงฉอ ชอช้างออกเสียงชอ ต่อมานะคะ ถัดจากชอช้างก็จะเป็นตัวซอโซ่นะคะ ซอโซ่ออกเสียงซอ ต่อมาค่ะเด็กๆถัดจากซอโซ่นะคะ จะเป็นตัวชอเชอนะคะ ชอกระเชอออกเสียงชอนะคะ ต่อมาค่ะยอหญิง ยอหญิงออกเสียงยอ ดอชฎาออกเสียงดอ ตอปะตักออกเสียงตอ ถอฐานออกเสียงถอ ทอนางมณโฑออกเสียงทอ ทอผู้เฒ่าออกเสียงทอ ต่อมานะคะ นอเนนออกเสียงนอ ดอเด็กออกเสียงดอ ตอเต่าออกเสียงตอ ถอถุงออกเสียงถอ ถัดจากถอถุงนะคะ ทอทหารออกเสียงทอ ทอธงออกเสียงทอ ถัดมาจากทอธงค่ะนักเรียน นอหนูออกเสียงนอ บอใบไม้ออกเสียงบอ ปอปลาออกเสียงปอ ผอผึ้งออกเสียงผอ ฝอฝาออกเสียงฝอ ถัดจากฝอฝานะคะ พอพานออกเสียงพอ ฟอฟันออกเสียงฟอ พอสำเภาออกเสียงพอ มอม้าออกเสียงมอ ยอยักษ์ออกเสียงยอ รอเรือออกเสียงรอ ลอลิงออกเสียงลอ ต่อมาค่ะเด็กๆ ถัดจากลอลิงนะคะ ก็จะเป็นตัววอแหวนนะคะ วอแหวนออกเสียงวอ สอศาลาออกเสียงสอ สอฤาษีออกเสียงสอ สอเสือออกเสียงสอ หอหีบออกเสียงหอ ลอจุฬาออกเสียงลอ ออ่างออกเสียงอ ฮอนกฮูกออกเสียงฮอนะคะ นี่ก็คือการออกเสียงตัวพยัญชนะไทยทั้ง 44 ตัวนะคะ ในภาษาไทยของเราเนาะ เด็กๆคะ ขอขวดนะคะ กับคอคนในปัจจุบันเนี่ย เขาไม่ได้ใช้ในการเขียนคำแล้วนะคะ เพราะว่า มันจะมีแค่ตัวพยัญชนะทั้งสองตัวนี้เนาะที่เขาจะไม่นิยมนะคะนำมาใช้ในการเขียนคำในการเขียนประโยคแล้วนะคะ ในปัจจุบัน หลังจากที่เราได้ทบทวนนะคะ พยัญชนะไทยทั้ง 44 ตัวกันไปแล้วนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเรานะคะมาเรียนรู้เกี่ยวกับสระในภาษาไทยกันนะคะ รูปสระในภาษาไทยนะคะ ก็จะมีรูปสระทั้งหมด 2 เสียงนะคะ นักเรียนนั่นก็คือสระเสียงสั้นและก็สระเสียงยาวนั่นเองนะคะ เด็กๆดูในหนังสือแบบฝึกหัดตัวเองนะคะ ในหน้าที่ 7 นะคะ นักเรียนดูด้านบนนะคะ ข้อ 1 ใหญ่นะคะ สระเสียงสั้นนะคะ สระเสียงสั้นเนี่ยก็จะได้แก่สระอะนะคะ สระอะจะออกเสียงอะนะคะ สระอีจะออกเสียงอี สระอื
สระอือ
จะออกเสียงอื
จะออกเสียงอือ
นะคะ
นะคะ
แล้วก็สระอู
แล้วก็สระอู
จะออกเสียงอูนะคะ
จะออกเสียงโอนะคะ
สระเอจะออกเสียงเอ
สระเอ จะออกเสียงเอ
สระแอจะออกเสียงแอะนะคะ ต่อมาบรรทัดที่2สระเสียงสั้นค่ะ นั่นก็คือสระอนะคะ ออกเสียงออกนะคะ สระเออออกเสียงเออ สระเอียออกเสียงเอีย สระเอือออกเสียงเอือ สระอัวออกเสียงอัว สระโอออกเสียงโอ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูสระเสียงสั้นนะคะ ในบรรทัดสุดท้ายของเรานะคะ อีก4ตัวนั่นเองเนาะ สระอำนะคะ จะออกเสียงอำ สระไอไม้ม้วน สระไอไม้มาลาย แล้วก็สระเอานั่นเองนะคะ ซึ่งสระเสียงสั้นจะมีทั้งหมดกี่รูปลูก ลองนับสิคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 และก็ 16 นั่นเองนะคะ สระเสียงสั้นนะคะ จะมีรูปสระนะคะ ทั้งหมด 16 รูปเนาะ เดี๋ยวเรามาดูสระเสียงยาวกันบ้างนะคะเด็กๆ สระเสียงยาวนะคะ ก็จะได้แก่สระอา ออกเสียงอา สระอี ออกเสียงอี สระอือ ออกเสียงอือ สระอู ออกเสียงอู สระเอ ออกเสียงเอ สระแอ ออกเสียงแอ สระอ ออกเสียงอ สระเออ ออกเสียงเออ สระเอีย ออกเสียงเอีย สระเอือ ออกเสียงเอือ สระอัว ออกเสียงอัว และก็ตัวสุดท้ายนะคะ สระโอ ออกเสียงโอ นั่นเองนะคะ เด็กๆ สระเสียงยาวนะคะ จะมีทั้งหมดกี่รูปลูก 12 รูปนะคะ อันนี้ก็คือสระในภาษาไทยนะคะ ที่เราแบ่งตามการออกเสียงนะคะ เด็กๆจำไว้เลยนะคะ ว่าสระในภาษาไทยเนี่ยจะมีแค่อาจจะแบ่งออกเป็นแค่2ประเภทเท่านั้นนะคะ นั่นก็คือสระเสียงสั้นนะคะ แล้วก็สระเสียงยาวนั่นเอง ต่อจากสระนะคะ นักเรียนเดี๋ยวเรามาดูรูปวรรณยุกต์กันนะคะ รูปวรรณยุกต์ในภาษาไทยของเรานะคะ จะมีทั้งหมด4รูปนั่นเองนะคะ ก็จะได้แก่ไม้เอกนะคะ ไม้โท ไม้ตรี และก็ไม้จัตวานะคะ วรรณยุกต์ไทยของเราจะมีแค่4รูปแค่นี้นะคะ จะไม่มีนอกเหนือจากนี้อีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเด็กๆเปิดหนังสือนะคะ ไปที่หน้าที่8กันต่อเลยค่ะ สำหรับในหน้าที่ 8 นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนตัวเลขไทยกันนะคะ เด็กๆในการเขียนตัวเลขไทยเนาะ เด็กๆอาจจะได้เรียนกันไปแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับตัวเลขฮินดูอาราบิกนะคะ ตัวเลขไทยแล้วก็การเขียนเป็นตัวหนังสือใช่ไหมคะ แต่ว่าวิชาภาษาไทยนะคะ นักเรียนไม่ว่าจะเป็นวันที่นะคะ หรือว่าเป็นการเขียนตัวเลขต่างๆเนี่ย นักเรียนก็ต้องเขียนเป็นเลขไทยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันนะคะ เด็กๆว่า ตัวเลขไทยนะคะ ตั้งแต่ตัวเลข0จนถึงตัวเลข9เนี่ย มีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงนะคะ ขึ้นยัง
เอาโทรศัพท์ตัวเองเข้าไปด้วย
โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวเลขไทยกันนะคะ เด็กๆ ตัวเลขไทยนะคะ ตัวแรกเลย นั่นก็คือเลขอะไรลูก เลข0ใช่ไหมคะ เลข0ไทยนะคะ จะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะคะ ซึ่งจะแตกต่างจากเลข0อาราบิกนะคะ เด็กๆ ต่อมานะคะ เลข1นะคะ เลข1นะคะ ก็จะมีรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เลข1ไทย เวลาเขียนคำอ่านนะคะ 1สะกดว่ายังไงลูก หอนออึงอหนึ่งไม้เอก1นะคะ ซึ่ง1เนี่ยก็จะแทนจำนวน1เนาะ หรือว่ารูปภาพสิงโตนะคะ ในหนังสือเรียนของนักเรียนเองนะคะ ต่อมาค่ะ เลข2นะคะ เลข2ไทยนะคะ ก็จะแตกต่างจากเลข2อาราบิกนะลูกนะ เวลาเขียนคำอ่านนะคะ สะกดว่า สอ ง 2นะคะ 2นั่นเองนะคะ ซึ่งเลข2ก็จะแทนจำนวนของลิงนะคะ ทั้ง2ตัวนี้นะคะ ต่อมาค่ะ เลข3นะคะ เลข3ไทยนะคะ เวลาเขียนคำอ่านนะคะ สะกดว่าสอาม3นะคะ ซึ่งเลข3จะแทนจำนวนของแมวนะคะ ทั้ง3ตัวนี้นั่นเอง ต่อมาค่ะ ถัดจากเลข3นะคะ ก็จะเป็นเลข4ไทยนะคะ ซึ่งเลข4ไทยกับเลข5ไทยเนี่ย เขาก็จะมีรูปร่างหน้าตาที่คล้ายๆกันนะคะ แต่ว่าเลข5ไทยเนี่ย เขาจะมีการม้วนหัวขึ้นไปด้านบนนะคะ เลข4ไทยนะคะ คำอ่านสะกดว่า สออีสีไม้เอก4นะคะ แทนจำนวนของม้าลายทั้งหมด4ตัว เนาะ ต่อมาค่ะ เลข5นะคะ คำอ่านค่ะ หออาหาไม้โท5นะคะ จำนวน5นี้ก็จะแทนจำนวนรูปปลานะคะ ทั้งหมด5ตัวนี้นั่นเอง ต่อมาค่ะถัดจากเลข5นะคะก็จะเป็นเลข6นะคะ เลข6เวลาสะกดนะคะสะกดว่าหอโอกอ6นะคะนักเรียนบางคนอาจจะงงว่าทำไมไม่มีสระโอเลยทำไมถึงต้องสะกดเป็นหอโอกอ6นักเรียนจำไว้เลยนะคะถ้าเวลาที่คำใดนะคะที่ผสมด้วยสระโอแล้วมีตัวสะกดนะคะสระโอเนี่ยเขาก็จะลดรูปหายไปนั่นเองเช่นคำว่า6คำว่านกอย่างนี้เป็นต้นนะคะเด็กๆเลข6นะคะก็จะแทนจำนวนของร่มนะคะทั้งหมด6คันนั่นเอง ต่อมาค่ะเลข7นะคะคำอ่านจะสะกดว่าจอเอดอ7นะคะก็จะแทนจำนวนของโยโย่นะคะทั้งหมด7อัน ต่อมาค่ะถัดจากเลข7ก็จะเป็นเลข8นะคะนักเรียน เลข8เวลาสะกดคำอ่านนะคะสะกดว่า ปอแอดอ8 8นะคะ8ไทยนะคะก็จะแทนจำนวนของขวดโหลลูกกวาดนะคะทั้งหมด6ขวดนั่นเอง ส่วนตัวเลขสุดท้ายนะคะตัวเลข9ค่ะ ตัวเลข9ไทยนะคะก็จะมีรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะเด็กๆดังนั้นนะคะตัวเลข0ถึงตัวเลข9ไทยเนี่ยเขาก็จะมีรูปร่างหน้าตาที่แตกต่างกันไปนะคะนักเรียนก็ต้องจำให้ได้ด้วยนะคะ คำอ่านของตัวเลข9นะคะจะสะกดว่ากเอาเกาไม้โท9นะคะก็จะแทนด้วยจำนวนของรูปว่าวนะคะทั้งหมด9อันนั่นเอง หลังจากที่เรานะคะได้ทบทวนเกี่ยวกับพยัญชนะไทยนะคะสระและก็รูปวรรณยุกต์กันไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะลงแบบฝึกหัดนะคะ ในหน้าที่19พร้อมๆกันนะคะเด็กๆ เดี๋ยวคุณนายขออนุญาตนะคะ เปิดสไลด์เนาะในหน้าที่9นะคะ สำหรับแบบฝึกหัดนะคะในหน้าที่9นะคะในข้อ1ใหญ่ด้านบนนะคะคุณอาจจะไม่ได้ลงรูปแบบฝึกหัดนะคะในหน้าจอเนาะเพราะว่าเป็นการให้นักเรียนนะคะเขียนหัวพยัญชนะตามเส้นปะเฉยๆนะคะดังนั้น ข้อ1ใหญ่ด้านบนนะคะให้เด็กนำดินสอนะคะ มาเขียนหัวพยัญชนะตามเส้นปะได้เลยค่ะ วิธีการเขียนนะคะให้เด็กๆดูตัวอย่างด้านหน้าของเขานะคะ จะมีทั้งหมดกี่หัวลูก6หัวนะคะ ดังนั้นให้เด็กๆนะคะ ค่อยๆ เขียนตัวบรรจงนะคะ ในการลากเส้นปะนะคะ เขียนให้เรียบร้อย เห็นไหมคะ นักเรียนเขียนตามลูกศรของเขาเลยนะคะ การเขียนหัวพยัญชนะที่ถูกต้องเนี่ยนักเรียนต้องม้วนหัวนะคะ ก่อนเป็นอันดับแรกนะคะ ถึงจะเขียนตามถูกหลักตามภาษาไทยหลักภาษาไทยของเขานะคะ เดี๋ยวคุณแนทจะให้เวลาเด็กๆนะคะทำแบบฝึกหัดนะคะ ในข้อ1ใหญ่ก่อนเนาะซึ่งอาจจะใช้เวลาไม่นานนะคะ คุณแนทจะให้เวลาเด็กๆ5นาทีนะคะ ในการ ลากเส้นปะนะคะ หัวพยัญชนะ จะมีทั้งหมด6หัว6บรรทัดนะคะ เด็กๆลงมือทำได้เลยค่ะ ส่วนข้อ2ใหญ่ด้านล่างนะคะ เดี๋ยว เราจะมาทำไปพร้อมๆกันนะคะ ถ้านักเรียนคนใดนะคะ สงสัยสามารถเปิดไมโครโฟนนะคะ แล้วก็ สอบถามคุณครูได้เลยนะคะ แต่ว่าช่วงในเวลาที่สอนนะคะ รบกวนนักเรียนปิดเสียงไมโครโฟนนะคะ เพื่อที่จะไม่เป็นการรบกวนเพื่อนคนอื่นๆนะคะ บรรทัดแรกนะคะ ก็จะเป็นการม้วนหัวใช่ไหมลูก ม้วนจากหัวด้านในนะคะ แล้วก็ โค้งนะคะ เป็นหัวแล้วก็ลากลงมานะคะ ดังนั้นนะคะ เวลานักเรียน เขียนตามเส้นป่านะคะ หัวพยัญชนะนะคะ นักเรียนต้องเขียนให้ถูกหลักเขาด้วยเนาะ ค่อยๆเขียนนะคะ ลากให้ตรงกับเส้นป่านะคะ เสร็จกันหรือยังคะ แบบฝึกหัดที่1นะคะ ไม่ยากเลยนะคะ เด็กๆ เพราะว่าเป็นการเขียนตามเส้นปะนะคะ หัวพยัญชนะเฉยๆเนาะ แต่ว่าข้อ2ใหญ่นะคะ ถ้าใครเสร็จแล้วนะคะ เรามาดูในข้อ2ใหญ่ด้านล่างนะคะ รอเพื่อนๆก่อนนะคะ คุณนายให้เวลาอีก2นาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำแบบฝึกหัดนะคะ ในข้อ2ใหญ่ไปพร้อมๆกันนะคะ สำหรับแบบฝึกหัดนะคะในข้อ2ใหญ่ด้านล่างนะคะเขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยเลือกพยัญชนะมาเขียนให้ตรงกับหัวพยัญชนะนะคะ นักเรียนเห็นรูปภาพขบวนรถไฟไหมลูก ในขบวนรถไฟนะคะเขาบรรทุกตัวพยัญชนะมาให้เรามากมายเลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาช่วยกันสังเกตนะคะว่าหัวพยัญชนะที่เขากำหนดมาให้เราเนี่ย เป็นหัวตัวพยัญชนะใดบ้างนะคะ มีทั้งหมด6หัวนะคะนักเรียนเดี๋ยวเราจะมาสังเกตไปพร้อมๆกันนะคะ พร้อมหรือยังลูกพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูหัวพยัญชนะแรกกันก่อนนะคะเด็กๆหัวพยัญชนะแรกนะคะเป็นหัวที่ม้วนนะคะ ม้วนจากด้านนอกนะคะม้วนกลมๆนะคะแล้วก็ลากลงมานะคะไหนนักเรียน ลองบอกครูแนทสิคะว่าเป็นหัวของพยัญชนะตัวอะไรบ้างเอ่ย ทราบไหมคะ ถ้าไม่ทราบไม่เป็นอะไรนะคะเดี๋ยว คุณแนทจะ อธิบายให้นักเรียนฟังนะคะ คุณแนทเจอแล้วนะคะหัวของพยัญชนะตัวแรกนะคะนั่นก็คือตัวงองูนั่นเองนะคะ นักเรียนเขียนลงไปนะคะบนเส้นบรรทัดที่เขากำหนดมาให้ได้เลยนะคะ เวลาเขียนนะคะนักเรียนอย่าลืมนะคะต้องเขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะเขียนให้เต็มเส้นบรรทัดที่เขากำหนดมาให้นะลูก ต่อมาค่ะนอกจากตัวพยัญชนะงองูมีหัวของตัวพยัญชนะตัวไหนอีกบ้างคะ ทอทหารใช่ไหมลูก ใช่นะคะเห็นไหมคะสังเกตหัวเขานะคะจะม้วนออกข้างนอกแล้วก็ลากตรงลงมาเหมือนกันเลยนะคะ ในจอของคุณแนทอาจจะไม่เต็มบรรทัดนะคะแต่ว่าเวลาที่นักเรียน นำตัวพยัญชนะนะคะไปเขียนลงในแบบฝึกหัดเนี่ยให้นักเรียนเขียนให้เต็มเส้นบรรทัดนะคะ ต่อไปค่ะนอกจากตัวงองูตัวทอทหารแล้วมีตัวอะไรอีกบ้างลูก นอหนูใช่ไหมคะ ใช่นะคะ นอกจากนอหนูมีตัวอะไรอีกไหมคะ คุณแม่สังเกตเห็นแล้วอีก2ตัวนะคะนั่นก็คือตัวบอใบไม้ และก็ตัวปอปลานั่นเองนะคะเห็นไหมคะสังเกตหัวพยัญชนะแต่ละตัวนะคะ เขาจะ ม้วนหัวด้านนอกก่อนนะคะแล้วก็ค่อยลากเส้นโค้งลงมานะคะ เหมือนกันทุกตัวเลยเนาะ นอกเหนือจากตัวพยัญชนะ5ตัวนี้แล้วมีตัวไหนอีกไหมคะ คุณแอดเห็นอีกแล้ว นะคะนั่นก็คือตัวลอจุฬานั่นเองนะคะ เด็กๆเขียนลงไปในแบบฝึกหัดของตัวเองเลยนะคะ เดี๋ยวถ้าเด็กๆคนไหนนะคะเขียนไม่ทันเดี๋ยวคุณแอดจะขึ้น จอนะคะโชว์เป็นหน้าจอนำเสนอใหญ่ให้นักเรียนอีกรอบหนึ่งนะคะ ต่อมาค่ะนอกจากตัวลอจุฬาแล้วมีตัวอะไรอีกไหมคะ ตัวพอพานนะคะลากหัวเหมือนกันเลยฟอฟันใช่ไหมคะ ใช่นะคะ นอกเหนือจาก8ตัวนี้มีตัวไหนอีกบ้างคะ มอมาได้ไหมลูกได้นะคะได้เหมือนกันเลยเพราะว่าเขาลากหัวเหมือนกันนะคะ ถัดจากมอม้าคุณแอดเจออีกแล้วค่ะนั่นก็คือตัว สอฤาษีนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะเด็กๆเหลือตัวอักษรตัวที่เหลือค่ะ เด็กๆลองสังเกตช่วยคุณแอดสิคะเจอตัวอะไรอีกเอ่ย เจอตัวหอหีบนั่นเองนะคะส่วนตัวสุดท้าย ที่คุณแอดเจอไม่มีแล้วนะคะไม่มีแล้ว นะคะ จะมีทั้งหมดกี่ตัวลูกมี1นะคะตัวงองู2ตัวทอทหาร3ตัวนอหนู4ตัวบอใบไม้นะคะ5ตัวปอปลา6ตัวลอจุฬา7ตัวพอพานนะคะ8ตัวฟอฟัน9ตัวมอม้า10ตัวสอฤาษีแล้วก็11ตัวหอหีบนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะเรามาดูหัวพยัญชนะตัวต่อไปกันเลยนะคะ นักเรียนสังเกตสิคะว่าการลากเส้นของเขานะคะการม้วนหัวของเขาจะอยู่ที่ ครึ่งบรรทัดนะคะจะมีแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะคะนักเรียนนั่นก็คือตัว คุณแม่เฉลยเลยแล้วกันนะคะนั่นก็คือตัวชอชิงนั่นเองนะคะ เวลานักเรียนเขียนนะคะเขียนให้ถูกต้องด้วยนะคะ ตัวชอชิงเวลาม้วนหัวนะคะจะอยู่ ตรงกลางนะคะตรงครึ่งบรรทัดตรงนี้นะคะ ฉะนั้นเวลานักเรียนเขียนโค้งขึ้นไปนะคะจากม้วนหัวเสร็จแล้วเนี่ยเขียนโค้งขึ้นไปนักเรียนต้องเขียนให้เต็มบรรทัดด้วยนะลูกนะ มองเห็นไหมคะเดี๋ยวคุณแม่จะโชว์หน้าจอที่ใหญ่ขึ้น เดี๋ยวคุณแม่ให้เวลาเขียนนะคะอีก1นาที ต่อมานะคะเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่หัวพยัญชนะบรรทัดที่3เลยนะคะ นักเรียนลองสังเกตหัวพยัญชนะตัวที่3ดูสิคะ เขาจะม้วนหัวด้านในใช่หรือไม่ ม้วนหัวด้านในนะคะแล้วก็ลาก ยาวลงมาเลยนะคะก็จะมีอยู่แค่2ตัวเท่านั้นนะคะในพยัญชนะไทย นั่นก็คือตัวอะไรคะ ผอผึ้งและก็ตัวฝอฝานั่นเองนะคะ เขียนให้เต็มบรรทัดนะคะ ผอผึ้งแล้วก็ฝอฝา เดี๋ยวก็จะเหลือตัว แล้วก็จะเหลือหัวพยัญชนะนะคะอีก3หัวเนาะอีก3บรรทัดเนาะ เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นหัวพยัญชนะตัวที่4กันนะคะ หัวพยัญชนะตัวที่4นะคะ เขาจะม้วนหัวด้านในนะคะแล้วก็ ลากยาวลงมานะคะแต่ว่าเป็นการลากสั้นเนาะแสดงว่าเป็นการลากครึ่งบรรทัดนะคะ ก็จะมีอยู่แค่2ตัว คือตัวอะไรคะ ตัวออ่างและก็ตัวฮอนกฮูกนั่นเองนะคะ นักเรียนเขียนลงไปในแบบฝึกหัดของตัวเองเลยนะคะ เหลือหัวตัวพยัญชนะอีก2หัวนะคะนักเรียน ต่อมาค่ะหัวที่5นะคะ จะเป็นหัวที่ลากยาวลงมานะคะแล้วก็ม้วนหัวออกไปทางด้านนอกนะคะ เดี๋ยวเด็กๆมาช่วยคุณแนทสังเกตสิคะว่ามีตัวพยัญชนะอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีตัวอะไรลูกพอสำเภานะคะ อะไรอีกเอ่ยดอชฎานะคะ ตอประตักใช่ไหมคะ ใช่นะคะตอประตัก ตัวอะไรอีกเอ่ยวอแหวนและก็ รอเรือนั่นเองนะคะนักเรียนเติมลงไปเลยค่ะ ส่วนหัวพยัญชนะตัวสุดท้ายนะคะนักเรียนจะเป็นการ ลากยาวลงมาและก็ม้วนหัวด้านในนะคะจะคล้ายๆกับสระเอเนาะ ก็จะมีตัว นอเนนนะคะ นอเนนถอถุง ตัวอะไรอีกคะ ชอกระเชอใช่ไหมคะชอกระเชอ และก็ตัวยอหญิงนะคะ นักเรียนเขียนลงไปเลยนะคะตัวชอเชอ เดี๋ยวคุณแม่จะขึ้นหน้าจอใหญ่ให้นักเรียนนะคะ โอเคนักเรียนเสร็จกันหรือยังคะ ถ้าเสร็จแล้วนะคะให้นักเรียนเก็บแบบฝึกหัดนะคะวิชาภาษาไทยลงไปได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาเรียนกันต่อนะคะใน ชั่วโมงที่2นะคะนั่นก็คือในรายวิชาวิทยาศาสตร์นั่นเองค่ะ คุณแม่ขออนุญาตออกจากหน้าจอนี้เลยนะคะ